ข้าพเจ้า นายวิศรุตเตชะมหาไพศาลกิจ จะรักคุณอนงค์ ตลอดไปจนชั่วชีวิตของผม
ดิฉันจะรักนายวิศรุต ถึงแม้ว่าจะสิ้นชีวิตไปแล้วก็ตาม
ใครว่าคนกับผีรักกันไม่ได้ เป็นแฟนกับผี ดีจะตาย
อนง
คิดถึงปุ๊บ
อนง
มาหาปั๊บ มีดนตรีสดให้ฟังทั้งคืน ถึงจะชอบหลอก แต่ก็รักนะจ๊ะ ติดอยู่อย่างเดียว อยากโดนตัวกันบ้างอ่ะ
คนกับผีมันจะเป็นแฟนกันได้ยังไง โดนตัวกันก็ไม่ได้ เจอกันได้แค่ตอนกลางคืน
เขารักเธอเท่าไรฉัน
แล้วนี่เป็นไงอะคบใครอยู่ปะ
ไม่รู้ว่าเท่าไร
รู้จักโจด้วยเหรอจ๊ะ
แฟนเก่าเพื่อนหนูเองค่ะ
แฟนเก่า คือเพื่อนเก่าใช่ไหมจ๊ะ
แฟนก็คือคนที่เขารักกันบาง feel เขาอาจจะมีแบบว่าโอ๊ยเคิมเคิมมันคือแบบปั๊บปั๊บปั๊บก็มีอ่ะอย่างเงี้ยดูลักษณะแบบนี้คือคนแรดไหมอ่ะลุงวิเคราะห์ซิ แบบนี้ฐานไฟเก่าไหม
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
งั้นอย่างเราเนี่ย เรียกแฟนกันแล้วใช่ไหม
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.